สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับช่อง DOMEYFISH Channel เช่นเคยนะฮะวันนี้โดมพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับทั้ง สี่ คัน สาม ค่ายดังก็คือเป็นรถที่อยู่ในคลาส หนึ่งร้อยสิบ ซีซี แต่ว่าจะมีประปรายมา หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี นิดหน่อยนะฮะก็คือเจ้าตัวแรกเลยก็คือ Yamaha Finn นะฮะ Finn เนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี นะฮะชื่อเขาเนี่ย Yamaha Finn หนึ่งหนึ่งห้า ไอ นะฮะ หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นั่นเองแล้วก็ตัวต่อมาเนี่ยจะเป็นของทางค่าย GPX นะฮะ GPX Rock นะฮะอันนี้ก็คือสีแบบจัดจ้านมากๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวต่อมาเนี่ยก็คือเจ้าตลาดอย่าง Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นี่เองนะฮะแล้วก็ตัวแถมดมอยากจะแถมให้ทุกคนตัวสุดท้ายก็คือ GPX Pop นะฮะจะออกเสียงไงดี Popz Popz เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องสเปคกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวดมจะพาดูรอบๆคันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะไปไปดูเลย เรามาดูสเปคเครื่องยนต์ในส่วนของเจ้า Yamaha Finn กันก่อนเลยนะฮะ Yamaha Finn เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ สอง วาล์วนะฮะ ระบายความร้อนด้วยอากาศ กระบอกสูบจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหกเก้า ซีซีนะฮะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะ อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ แต่ว่ามีคนเขาทดสอบมาแล้วเนี่ยเขาเคลมมาว่าได้ถึง เก้าสิบหกจุดหนึ่งหก กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้น้องก็ไม่มั่นใจไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันถึงขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่านะฮะ อันนี้มันคือแบบใกล้จะหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อลิตรเลยนะฮะทุกคน อะไรมันจะสุดยอดอะไรขนาดนั้นนะฮะ อันนี้ต้องลองดูต้องทดสอบใช้จริงๆดูนะฮะ ยังไงก็ตามทาง Yamaha เนี่ยเขาเคลมไว้ที่ ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ระบบเกียร์เป็นยังไง ระบบเกียร์เป็น สี่ speed นะฮะ มาดูที่ระบบการสะเทือนข้างหน้านะฮะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นโช้คแบบ telescopic นะฮะ ด้านหลังจะเป็น swing arm เป็นโช้คอัพคู่นะฮะ ส่วนเบรกนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นดิสเบรกเดี่ยว ด้านหลังนะฮะเป็นดรัมเบรก ยางหน้าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะฮะ ยางหลังจะอยู่ที่ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด ความสูงของเบาะนะฮะของเจ้า Yamaha Finn เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะฮะ ระยะห่างของตัวเครื่องถึงพื้นเนี่ย ground clearance นั่นเองก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะฮะ ก็คือประมาณ สิบห้า เซนนะฮะ ถ้ามองจากมุมสายตาเราอะนะ น้ำหนักตัวเครื่องนะฮะจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า กิโลกรัม จุน้ำมันเชื้อเพลิงได้ สี่ ลิตร ทาง Yamaha Finn เนี่ยราคาก็จะมีอยู่ สี่ แบบนะฮะ สี่ รุ่นด้วยกันนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะไล่ให้ฟังก็คือเอาตัวถูกก่อนแล้วกันนะฮะ อยู่ที่ราคา สามหมื่ หมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะฮะตัวล้อซี่ลวดสตาร์ทมือดรัมเบรกนะฮะต่อไปเนี่ยรุ่นที่ สอง ก็คือล้อซี่ลวดสตาร์ทมือดิสเบรกนะฮะข้างหน้าเป็นดิสเบรกนะฮะล้อหลังเนี่ยจะเป็นดรัมเบรกทุกรุ่นเลย ขึ้นมาตัวราคาที่ สอง ก็คือ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท เปลี่ยนจากดรัมเบรกเมื่อกี้เป็นดิสเบรกนั่นเองนะฮะแต่ว่ายังสตาร์ทมืออยู่นะก็คือตัว Yamaha Finn เนี่ยจะสตาร์ทมือทุกรุ่นเลยนะฮะตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยราคา สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนั่นเอง ตัวต่อมาเนี่ยเป็นรุ่นล้อแม็กแล้วนะฮะล้อแม็กสตาร์ทมือเป็นดิสเบรกนะฮะก็คือเหมือนกับเจ้าตัวนี้แต่ว่าเจ้าตัวนี้จะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่เรายังไม่ได้เล่าอ่ะบอกราคาตัวที่ สาม ก่อนแล้วกันนะฮะอยู่ที่ราคา สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะฮะสำหรับรุ่นล้อแม็กสตาร์ทมือดิสเบรกนะฮะตัวต่อมาเนี่ยก็คือตัวที่เรามารีวิวในวันนี้นั่นเองนะฮะก็คือรุ่น ยู บี เอส นะฮะ ยู บี เอส คืออะไร ยู บี เอส คือ Unify นะฮะ Unify Brake System นะฮะก็คือการรวมไม่ว่าจะเบรกล้อหน้ากับเบรกล้อหลังเนี่ยรวมด้วยกันก็คือเวลาที่เราเหยียบเบรกล้อหลังเนี่ยระบบจะทำงานโดยที่กระจายแรงเบรกไปที่ล้อหน้าด้วยนะฮะเบรกทั้งสองล้อพร้อมกันนั่นเองในขณะที่เราเนี่ยเบรกตั้งใจที่เบรกล้อหลังแต่แรงเบรกจะมาที่ล้อหน้าด้วยนะฮะก็คือช่วยกันเบรกนั่นเองจะทำให้ระยะเบรกสั้นลงลดลงนั่นเองก็คือปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะฮะชื่อรุ่นว่า Unify Brake System นั่นเองนะฮะหรือว่า ยู บี เอส นะฮะเป็นล้อแม็กสตาร์ทมือแล้วก็ดิสเบรกข้างหน้านะฮะราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ทุกรุ่นของ Yamaha Finn นะฮะอันนี้พิเศษเลยรับประกันที่ ห้า ปี พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือไม่จำกัดระยะทางนะฮะทุกคนพี่ไรเดอร์ทุกท่านโปรดฟังทางนี้นะฮะรับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางนะฮะโอ้โหไม่ว่าจะขับสีไหนก็ตามนะฮะขับภายใน ห้า ปีเนี่ยขับไปส่งไม่รู้กี่เจ้าเลยขับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ขับไปนะฮะแค่ระยะเวลาแค่ ห้า ปี แต่ระยะทางไม่กำหนดนะฮะขับไปรอบโลกก็ยังไม่ถึง ห้า ปีนะ <laughs> ก็นั่นแหละนะฮะประกัน ห้า ปี ในขณะที่ทั้งหมดเนี่ยเขาประกันแค่ สาม ปี สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะ มาดูในส่วนของสเปคเครื่องยนต์ของ GPX Rock นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยหนึ่งสูบ สี่ จังหวะ สอง วาล์วนะฮะ Single Overhead Camshaft ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ ตัวเครื่องเนี่ยกระบอกสูบจริงๆจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า ซีซีนะฮะ แต่ว่าชื่อรุ่นก็นะ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี แรงม้านะฮะ อันนี้มีแรงม้าเข้ามาจะอยู่ที่ แปดจุดสาม แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะฮะ ระบบเกียร์ สี่ สปีดเหมือนกันนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นระบบเกียร์ สี่ สปีดด้วยกัน โช้คหน้าจะเป็นโช้ค telescopic นะฮะ ด้านหลังเนี่ยเป็นโช้คอัพคู่นะฮะ เป็นแบบ sub tank สำหรับรุ่นล้อแม็กนะ โช้คด้านหลังเนี่ยเขาจะปรับระดับได้นะฮะ ทั้งหมดเนี่ยห้าระดับนะฮะ ปรับระดับความแข็งความอ่อนได้นะฮะ เบรกนะฮะ ข้างหน้าเป็นดิสเบรก ข้างหลังเป็นระบบดรัมเบรกนั่นเอง ยางหน้าเนี่ยเป็นชนิดที่ไม่มียางในก็คือ tubeless นั่นเองนะฮะ จะอยู่ที่ สองจุดสองห้า ขอบ สิบเจ็ด นะฮะ ทั้ง สอง เลย แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็น สามสิบแปด พี ด้านหลังจะเป็น สี่สิบสาม พี นะฮะ แบบไม่มียางในนะ มาดูที่ความสูงของเบาะนะฮะ GPX Rock เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะฮะ ความสูงก็คือสูงกว่าเจ้า Finn นะ เจ้า Finn เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะ แต่ Rock เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ ก็คือห่างกันแค่ ห้ามิลลิเมตร แล้วก็ ground clearance เนี่ยเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะฮะ น้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัมเต็ม หนักกว่าเจ้า Finn เนี่ยไปแค่ หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองนะฮะ น้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะ จุน้ำมันเชื้อเพลิงได้ทั้งหมด สี่ ลิตรด้วยกันนะฮะ มาดูในส่วนของราคาเจ้า GPX Rock R Line Up เขาเนี่ยจะมีอยู่ สาม ราคาด้วยกันนะฮะ ก็คือ สามหามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็จะมี สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะเขาจะแบ่งเป็นรุ่นคือ สาม รุ่นด้วยกันก็คือ Rock Elegant นะฮะ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ Rock Racing ราคาเดียวกันก็คือ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ตัวสุดท้ายนะฮะ Rock Sport สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับเจ้า Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะฮะ เจ้าตลาดที่แท้ทรูนะฮะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ สอง วาล์วระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ กระบอกสูบจริงๆของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า ซีซีนะฮะ พละกำลังสูงสุดเนี่ยเก้าแรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะฮะ อัตราการกินน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ระบบเกียร์ก็คือเกียร์วน สี่ สปีดด้วยกัน ทั้งหมดเนี่ยเป็นระบบเกียร์วน สี่ สปีดเหมือนกันทั้งหมดเลยนะฮะ โช้คหน้าเป็น telescopic นะฮะ โช้คหลังเป็น swing arm แล้วก็โช้คอัพคู่ ระบบเบรกล้อหน้าเป็นดิสเบรกเดี่ยวนะฮะ ล้อหลังเนี่ยเป็นดรัมเบรก ยางก็เหมือนกันกับเจ้าทั้ง สอง ตัวข้างหน้านั่นเองนะฮะ ก็คือ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด แล้วก็ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด ในส่วนของล้อหลังนั่นเองนะครับ ในส่วนของ line up เนี่ย เจ้า Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีด้วยกันเนี่ยทั้งหมด สี่ รุ่น สี่ ราคานะฮะ ตัวแรกเนี่ยเป็นรุ่นสตาร์ทเท้าดรัมเบรกล้อซี่ลวดนะฮะ มีให้เลือก สอง สีก็คือสีดำสีแดงนะฮะ ราคาแนะนำจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท มาดูในส่วนของรุ่นต่อไปนะฮะ ก็คือรุ่นสตาร์ทเท้าดิสเบรกหน้าล้อซี่ลวดนะฮะ มีให้เลือกด้วยกัน สี่ สีก็คือสีแดงเทานะฮะ สีน้ำเงินเทานะฮะ สีดำเทา แล้วก็สีเทานั่นเองนะฮะ ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นหกร้อย บาทนะฮะ ต่อไปคือรุ่นสตาร์ทมือดิสเบรกหน้าล้อซี่ลวดนะฮะ จะอยู่ที่ราคา สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับรุ่นล้อแม็กที่ดมได้มารีวิวในวันนี้ก็คือ จะแบ่งเป็นสีแดง สีน้ำเงินฟ้า แล้วก็สีดำเทานะฮะ ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะฮะสำหรับคันนี้ก็คือเป็นสีน้ำเงินฟ้านะน่าจะใช่น้ำเงินฟ้านั่นเองนะครับ สุดท้ายเนี่ยเราจะมาดูในส่วนของเจ้า GPX Pop นะฮะดมออกเสียงผิดต้องขออภัยจริงๆนะ Pops มันออกเสียงไงเหรอ Pops นะก็ประมาณนั้นเดี๋ยวขอเรียกขออนุญาตในคลิปนี้จะเรียกว่า GPX Pop แค่นั้นพอแล้วกันนะฮะไม่อยากจะออกเสียงเยอะนะ เครื่องยนต์เนี่ยหนึ่งสูบ สี่ จังหวะนะครับ Single Overhead Camshaft บล็อกเดียวกันกับเจ้า Rock นั่นเอง GPX Rock นะฮะก็คือ หนึ่งร้อยเก้า ซีซีนะฮะแต่ว่าทั้ง สอง คันเนี้ยต้องขอบอกก่อนว่าเป็นระบบหัวฉีดที่มาจากอเมริกานะฮะ GPX เอฟ ไอ นั่นเองนะฮะก็คือหัวฉีดของ GPX ทำให้เราเนี่ยได้มีความเชื่อมั่นเชื่อถือมากกว่าเดิมนะฮะระบบระบายความร้อนเนี่ยระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะแล้วก็ระบบเครื่องยนต์เนี่ยสี่ speed นะฮะไฟหน้าไฟท้ายไม่ว่าจะไฟตรงไหนรอบคันนะก็คือ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของการสะเทือนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโช้คอัพ telescopic โช้คหลังเนี่ยจะเป็น twin โช้คอัพนะฮะปรับระดับได้เหมือนกันนะฮะ GPX ทั้ง สอง คันเนี่ยโช้คหลังจะปรับระดับได้นะฮะระดับความแข็งอ่อนนะฮะในส่วนของเบรกนะฮะก็จะเป็นดิสเบรกด้านหน้านะฮะด้านหลังเนี่ยจะเป็นดรัมเบรกยางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเท่ากับเจ้า GPX Rock เลยก็คือ สองจุดสองห้า ขอบ สิบเจ็ด นะฮะ สามสิบเอ็ด พี ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น สองจุดห้าศูนย์ ขอบ สิบเจ็ด สี่สิบสาม พี นะฮะระยะความสูงจากพื้นเบาะเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะฮะอันนี้คือสูงเท่ากันกับเจ้า GPX Rock นะฮะส่วนระยะห่างจากพื้นเนี่ยก็คือ ground clearance เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบมิลลิเมตรจุน้ำมันเชื้อเพลิงได้ สี่ ลิตรด้วยกันนะฮะน้ำหนักตัวรถ หนึ่งร้อย กิโลกรัมเต็ม และแล้วก็ถึงเวลาที่โดมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูรอบๆคันกันบ้างนะฮะเริ่มจากเจ้า Yamaha Finn กันก่อนเลยนะฮะรอบคันก็จะโดดเด่นด้วยสีของเขานะก็คือ two-tone หรือว่า three-tone วะ <laughs> two-tone แหละครับก็คือจะเป็นดำกับแดงนะฮะที่อยู่บนเบาะของเขานี่เองนะฮะ สีนี้เนี่ยจะเป็นสี ของรุ่น ยู บี เอส นะฮะคือระบบเบรกที่โดมได้อธิบายไปเมื่อกี้ก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆกับระบบ combine brake ของ Honda นะฮะช่วยกระจายแรงเบรกคือเราเนี่ยเหยียบเบรกด้านหลังนะฮะเบรกหลังเนี่ยก็คือปกติเนี่ยมันจะเบรกแค่ล้อหลังแต่ว่าระบบนี้ก็จะเป็นการกระจายแรงเบรกมาที่ล้อหน้าด้วยก็คือเราไม่ต้องไปกำเบรกหน้านะฮะก็คือเหยียบเบรกล้อหลังเนี่ยมันจะกระจายแรงเบรกมาที่ล้อหน้าทำให้ระยะการเบรกเนี่ยสั้นลงนะฮะก็คือปลอดภัยยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะมาดูในส่วนของโคมไฟหน้านะฮะ นี่นะฮะ สังเกตได้ว่าจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะ นี่ไม่ว่าจะไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำเนี่ยฮาโลเจนด้านข้างเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะแล้วก็จะมีไฟหรี่ด้วยหรือเปล่านี้เราลองเปิดดูนะฮะอ่าไฟหรี่ก็เป็นฮาโลเจนอยู่ข้างล่างนะฮะ นี่สวยเลย นะฮะตรงนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะสีโครเมียมนะแต่ว่าวัสดุไม่ใช่นะวัสดุเป็น อ่าเหมือนกับพลาสติกนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ บี เอส นั่นเองนะฮะ ไฟเลี้ยวนะฮะเดี๋ยวลองลองเปิดไฟเลี้ยวให้ดู นี่นะฮะ ก็จะสว่างทั่วถึงนะ ฝั่งนี้เนี่ยอ่าเนี่ยสว่างทั่วถึงเลยล่ะมองเห็นได้ชัดเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะดับ มาดูที่หน้าปัด จอก็จะเป็น อนาล็อกนะฮะ เข็มไมล์อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแต่นะฮะสตาร์ทมืออยู่ตรงนี้จะสังเกตได้ว่าจะมีช่องเก็บของนะฮะที่สามารถใส่ขวดน้ำขวดละไม่เกินสิบบาทได้หนึ่งขวดนะฮะแต่ว่าไม่มีที่ชาร์จไม่มีที่เสียบใดๆ power outlet ไม่มีนะฮะมาดูในส่วนของเบาะนะฮะดูมือโดมโดมจะจิ้มลงไปให้ดูนะฮะ หลายคนเนี่ยชอบคอมเมนต์มาถามว่าเบาะนิ่มไหมนะฮะในแต่ละคลิปนะฮะเราก็เลยอ่ะจัดการโดยการจิ้มนิ้วลงไปนะฮะ อ่ะเนี่ย สังเกตที่มือนะฮะอันนี้กดกดแรงนะ ก็ถือว่านิ่ม เนี่ยเดี๋ยวเราจะลอง จับลงไป ถือว่านิ่มอยู่นะฮะ อ่า มาดูใต้เบาะกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวเปิดก่อน อ่าอันนี้คือเปิดเบาะเนี่ยก็คือไม่ต้องขยับกุญแจไปไหนนะก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะฮะเปิดมา จะเห็นว่ามี U-Box ขนาดที่โอ้โหค่อนข้างที่จะใหญ่นะใหญ่มากๆเลยแล้วก็ใส่หมวกครึ่งใบเนี่ยได้หนึ่งใบเลยแหละ อ้าวสรุปหนึ่งใบหรือครึ่งใบวะนี่นะฮะที่เราอ่านกิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยก็คือ ห้าจุดเอ้ย ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะอันนี้ไม่ได้มั่วนะทางข้อมูลเขาบอกว่า เก้าสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยก็คือ เป็นผลมาจากการทดสอบของอ่าผู้ขับขี่รายหนึ่งนะฮะที่เขาขับ อ่าเดี๋ยวแปะลิงก์ให้ดีกว่าจะได้ง่ายๆนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยทาง Yamaha เนี่ยเขาเคลมมาว่า ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะฮะ มาดูในส่วนของเจ้าดิสเบรกข้างล่างนะฮะบวกกับโช้คหน้าเป็นแบบ telescopic นะฮะก็จะประมาณนี้ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับท่อก็อุ๊ยออกแบบมาได้สวยมากนะฮะเดี๋ยวลองเคาะดู เคาะดูคลิปเลย โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับส่วนของเจ้า Yamaha Finn หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นั่นเองนะฮะมาดูในส่วนของไฟท้ายบ้างเนี่ย แต่เราจะเปิดให้ดูนะ อ่าไฟท้ายก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะฮะ แสงก็จะประมาณนี้นะฮะไฟเลี้ยวด้านหลังก็เป็นฮาโลเจนเหมือนกันนะครับสำหรับโช้คด้านหลังก็จะเป็นสปริงคู่นะครับก็จะประมาณนี้แล้วกัน ในส่วนของเจ้า Yamaha Finn นะครับ ต่อไปเนี่ยมาดูเจ้า GPX Rock กันดีกว่านะฮะรอบคันก็จะประมาณนี้ ดูในส่วนของด้านบนก่อนเลย เปิดกุญแจมา โอ้โห หน้าปัด อ่าอันนี้ดมความชอบส่วนตัวเลยนะฮะหน้าปัดสวยมากเดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่ ปึ๊บโอ้โห แบบมีแทบทุกสีเลยนะฮะก็คือดิจิตอล เลยแล้วก็มีแบบกระพริบกระพริบนะไฟน้ำมันจะหมดแล้ว อันนี้ปุ่มสตาร์ทมือ ไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟเลี้ยวแต่อ่าปกติอันนี้ เดี๋ยวปิดก่อนเอ้ยเปิดก่อนก็ได้จะได้ดูว่าโอ้โหตรงนี้มีสัญลักษณ์ GPX นะฮะไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่า อ่ะไกลๆไกลๆเป็นไงอันนี้คือไฟนะฮะเขียนว่า GPX โอ้โหสวยสวยตัวนี้เป็นไฟหรี่ที่เป็น แอล อี ดี แล้วก็ล้อมโคมไฟเนี่ยไปด้วยชุดโครเมียมนะฮะตรงนี้ก็เป็นโครเมียมแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ร็อกนะฮะเป็นแบบเพชรนะ เป็นแบบเหลี่ยมๆแบบเพชรตัวนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบนเป็น แอล อี ดี นะครับก็คือระบบไฟทั้งคันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าล็อกกับ Popz เนี่ยทั้งค่ายนี้จะเป็นระบบ แอล อี ดี ทั้งคันนะฮะ เนี่ยมาดูไฟด้านหลังนะฮะ ไฟหลังก็จะ smooth smooth แบบนี้ เหมือนกับ อ่า เหมือนกับอะไรอ่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าเป็น แอล อี ดี นะฮะ ก็ไฟเลี้ยวจะเปิดให้ดูนะฮะ อ่า ทั้งหมดข้างละสี่หลอดด้วยกัน มองข้างๆก็ ถือว่าชัดเจนนะ เนี่ย เออถือว่ามองได้รอบคันเลย เนี่ยฝั่งนี้ก็ <laughs> เนี่ยฝั่งนี้ยังมองเห็นอยู่เลยนะฮะ มาดูในส่วนของไฟเลี้ยวด้านหน้าอันนี้ก็อยู่ฝั่งนี้ก็สามารถมองเห็นอยู่ อ่าถือว่ามองได้รอบคันจริงๆนะฮะ อ่ะปิดก่อนเดี๋ยวแบตจะหมดนะฮะ มาดูที่ใต้เบาะกันบ้างนะฮะอันนี้ดมเปิดไปแล้วก็คือเราต้องเอากุญแจออกมา เสียบตรงนี้นะฮะ นี่ เพื่อที่จะเปิดเบาะไม่ได้แบบเปิดเบาะตรงนี้นะ อันนี้คือจุดที่แตกต่างแล้ว คือเจ้า Finn เนี่ยจะเปิดเบาะที่จุดจุดเดียวก็คือจุดเสียบกุญแจนั่นเอง เปิดออกมาจะเห็นได้ว่าไม่มี U-box นะฮะ จุน้ำมันได้สี่ลิตรตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ จะเรียกว่า U-box ไหม ไม่สามารถจริงๆนะฮะเพราะว่ามันเก็บได้แบบเล็กๆน้อยๆนะฮะปลอมปลแหลมนิดนึงแค่แบบหูฟังเล็กๆน้อยๆสายชงสายชาร์จแล้วก็ เก็บอะไรตรงนี้นะฮะก็จะประมาณนี้ในส่วนของเบาะนะฮะเดี๋ยวดมจะเอามือไปจิ้มจิ้มให้ดูนะฮะ อ่ะนี่ ความนิ่มจะประมาณนี้นะฮะเท่าที่เห็นนะฮะเบาะเป็นแบบ two-tone แถบอ่าครีมครีมนิดนึงนะฮะความนิ่มก็จะประมาณนี้มาดูในส่วนของเจ้า Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะฮะอันนี้เราขออนุญาตปิดเบาะก่อนแล้วกันนะฮะมาดูที่ไฟข้างหน้านะฮะไฟข้างหน้าเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ใหม่แบบใหม่แล้วนะเนี่ยก็คือสมมุติว่าเปิดมันจะขึ้นป่าวะ นะติดแล้วนะฮะ อันนี้คือไฟหรี่นะฮะทุกคน อ่า แอล อี ดี ไม่ว่าจะเป็นไฟต่ำไฟสูงนะฮะแต่ว่าไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะฮะไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังนะฮะส่วนของด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวเปิดก่อน อ่ะ จะประมาณนี้นะฮะไฟหลังเนี่ยเป็นฮาโลเจนนะก็ไฟเลี้ยวก็เป็นฮาโลเจนเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู นี่นะฮะ โอ้เป็น step ที่นุ่มนวลนะทุกคนจะกระพริบแล้วก็ค่อยๆดับไปค่อยๆกระพริบแล้วค่อยๆดับไป องศาข้างๆมองเห็นได้ชัดเจนนะฮะ ด้านนี้เป็นไง อ่าด้านข้างก็มองเห็นได้ชัดเจนเหมือนกันนะฮะรู้สึกว่าการกระพริบเนี่ยมัน smooth นะ อ่ะขออนุญาตปิดก่อน โอเค ก็จะประมาณนี้ข้างหน้าเป็นดิสเบรก ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะฮะ โช้คด้านหลังเป็นสปริงคู่นั่นเอง ก็จะประมาณนี้ท่อไอเสียก็ดีไซน์น่าจะเป็นดีไซน์เดิมนะ นี่ แล้วก็ลายนะฮะมาดูลาย Wave i นะฮะเนี่ยลายเป็นแบบกราฟิกที่สวยงามมากเลยอันนี้จะเป็นสีฟ้าน้ำเงินนะฮะ จะประมาณนี้ใต้เบาะเป็นไงเดี๋ยวพามาชมนะฮะอ่ะดูวัสดุเบาะก่อน เดี๋ยวจะ คำคำให้ดูรู้สึกว่า อ่าแข็งอยู่นะ แข็งแข็งกว่าเจ้าล็อกนะฮะแล้วก็ น่าจะแข็งกว่า Finn แต่ว่าวัสดุเนี่ยดูใกล้ๆนะครับทุกคน เป็นแบบ texture เดี๋ยวโฟกัสให้ดู อ่าเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนลายถักสานทั้งเบาะเลยนะฮะแล้วก็มาเปิดมาใต้เบาะ จุน้ำมันได้สี่ลิตรนะฮะ U-box เนี่ยโอ้โหกว้างมาก อ่ะโฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยเออจุได้เยอะนะรู้สึกว่าหมวกกันน็อกครึ่งใบเนี่ยได้หนึ่งเลยล่ะแล้วก็มาดูที่อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เกือบเกือบแปดสิบกิโลเมตรลิตรอ่ะทุกคนโอ้โห อันนี้ถือว่าเป็นตำนานของ Honda เลยทีเดียวนะฮะหนึ่งร้อยสิบนะฮะเครื่องยนต์แล้วก็มาจบกันที่ GPX Pop นะฮะ มาดูที่ทรวดทรงองค์เอวของเขานะฮะ ถือว่าเป็นการออกแบบได้โหถือว่าคลาสสิกนะฮะ ในบ้านบ้านหนึ่งเนี่ย ถ้ามีเนี่ยถือว่าเท่ไปเลย ราคาเนี่ยเขาราคาเท่ากันกับเจ้า GPX Rock นะฮะก็คือ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะฮะ ใช่ไหมวะเดี๋ยวดูก่อน อ่ะ ใช่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ นี่ถือว่าราคาเนี่ยดีเลยนะฮะในส่วนของเจ้า GPX Pop นะฮะโดมชอบตรงไหนรู้ไหมอ่ะไฟ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้า ไฟเลี้ยว ทุกอย่าง แอล อี ดี แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบไฟหรี่ที่แบบโหสวยอะ รู้สึกว่าทันสมัยขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะฮะอ่าไฟเลี้ยวจะประมาณนี้อ่าด้านข้างก็ถือว่ามองเห็นได้ชัดเจนนะฮะอ่าเป็นเม็ด แอล อี ดี เนี่ยสี่เม็ดด้วยกันนะฮะ ด้านหลังไฟท้ายเป็น แอล อี ดี รวมกันเนี่ยน่าจะแปดเม็ดด้วยกัน แล้วก็ลายนะฮะเป็น แอล อี ดี ลายเนี่ยสวยเลยล่ะ มองไกลๆเป็นไง นี่ฮะประมาณนี้ ล้อเป็นไง เป็นล้อแม็กที่เป็นก้าน ไม่รู้ว่ากี่ก้านเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณ สิบสอง ก้านนะฮะ เหมือนกันกับล็อกเลยนะฮะ โช้คด้านหลังสามารถปรับแข็งอ่อนได้นะฮะ อันนี้คืออ่อน อันนี้คือแข็ง ค่อนข้างที่ปรับยากขอบคุณครับ ค่อนข้างที่ปรับยากนิดนึงนะฮะ อ่า นี่ ปรับอย่างนี้ ก็คือสองข้างด้วยกัน ปรับพร้อมกันสองข้าง อ่า โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนของเบาะนะครับ เบาะเนี่ยสามารถเปิดใต้เบาะได้นะฮะ เพื่อที่จะเติมน้ำมันนะฮะ ก็คือเอากุญแจเนี่ย เอากุญแจออกมา แล้วก็จิ้มตรงนี้ชึบตึ้ง อันนี้เราเปิดไว้แล้ว มันถึงไม่เด้ง อ่ะ ปิดก่อนแล้วกัน โอเคปึ๊บ อ่า เปิดมา โอเค เติมน้ำมัน จุน้ำมันได้ถึง สี่ ลิตรด้วยกันนะฮะ นี่ ก็ข้างในก็ไม่ได้เก็บ ไม่ไม่ได้มี U-box เก็บอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ก็มีแค่นี้เลย ใครที่ซื้อรถคันนี้ก็ต้องแบบหากระเป๋าหรือว่าเอาสัมภาระเนี่ยมาวางที่ตะกร้าหน้าได้นะฮะ ตะกร้าหน้าเนี่ยเขาแถมมาให้แต่แรกซื้อเลยนะฮะ ไม่ต้องมาซื้ออะไรเสริมนะฮะ ข้างหน้าเป็นดิสเบรกแล้วก็โช้คหน้าเป็น telescopic นะฮะ ด้านหลังก็พูดไปแล้วเป็นโช้คแบบเดี๋ยวขึ้นให้จำไม่ได้ <laughs> เป็นโช้คอัพคู่ด้านหลังนะฮะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับการพาทุกคนมาดูในรถ สี่ รุ่น สาม ค่ายดังนะฮะ ก็คือทาง Yamaha GPX แล้วก็ Honda นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการพาทุกคนเนี่ยมารู้จักสเปคกับรูปลักษณ์คร่าวๆสำหรับเจ้า Yamaha Finn GPX Rock Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย GPX Pop นะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยโดมเนี่ยต้องขอขอบคุณไปทางบุรีรัมย์สยามมอเตอร์มากๆนะฮะที่ทำให้เราเนี่ยได้มีรถมารีวิวในวันนี้นะฮะสำหรับใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการผ่อนการดาวน์รถนะฮะก็สามารถพิมพ์ทักไปหา หรือว่าโทรไปหาบุรีรัมย์สยามมอเตอร์ได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถมอไซค์เนี่ยทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะฮะสำหรับวันนี้โดมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ